Khatt Shebib เป็นกำแพงหินโบราณปริศนาจากโลกยุคโบราณ สำหรับท่านที่เปิดมาเจอเราครั้งแรก ฝากกด subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ Khatt Shebib เป็นกำแพงหินโบราณที่ตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของประเทศจอร์แดน มีความยาวประมาณ 106 ถึง 150 กิโลเมตร ทำให้เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีเชิงเส้นที่ยาวที่สุดในจอร์แดน และบางแหล่งข้อมูลถึงกับจัดว่าเป็นโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากกำแพงเมืองจีนเลยทีเดียว กำแพงนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ และยังคงเป็นปริศนาที่นักโบราณคดีพยายามไขคำตอบมาจนถึงปัจจุบัน การค้นพบอย่างเป็นทางการและเป็นที่รับรู้ของ Khatt Shebib เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการสำรวจทางอากาศ เซอร์อเล็ก เคิร์กไบรท์ปี 1948 ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนแรก ๆ ที่ค้นพบ หรืออย่างน้อยก็บันทึกการสังเกตเห็นโครงสร้างนี้อย่างเป็นรูปธรรม คือเซอร์อเล็ก เคิร์กไบรท์ซึ่งในขณะนั้นเป็นนักการทูตและผู้ดูแลชาวอังกฤษประจำจอร์แดนในยุคนั้น คือทรานส์จอร์แดน เขาสังเกตเห็นแนวหินลากยาวเหยียดนี้จากเครื่องบินในระหว่างการเดินทาง และได้บันทึกการค้นพบของเขาไว้ เขาคือผู้ที่รายงานชื่อที่คนในท้องถิ่นใช้เรียกโครงสร้างนี้ว่า Khatt Shebib ซึ่งมีความหมายในภาษาอาหรับว่าเส้นของเชบิบ หรือแนวของเชบิบ ซึ่งเชื่อว่ามาจากชื่อของเจ้าชายเชบิบอัลมาฮดาวี ที่เป็นผู้ปกครองท้องถิ่นในอดีต การสำรวจทางอากาศในยุคหลัง แม้เคิร์กไบรส์จะเป็นคนแรก ๆ ที่บันทึกไว้ แต่การสำรวจทางอากาศที่ตามมาภายหลังโดยนักโบราณคดีและนักบินทำให้มีการทำแผนที่และระบุขอบเขตของ Khatt Shebib ได้อย่างละเอียดมากขึ้น ภาพถ่ายทางอากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในยุคปัจจุบัน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาโครงสร้างเชิงเส้นขนาดใหญ่นี้ เนื่องจากความยาวและลักษณะที่ทอดยาวไปตามภูมิประเทศทำให้ยากที่จะสำรวจให้หมดจากพื้นดิน ลักษณะทางกายภาพ Khatt Shebib มีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น แต่ก็เรียบง่ายในเวลาเดียวกัน วัสดุก่อสร้าง กำแพงสร้างขึ้นจากหินท้องถิ่น ที่หาได้ง่ายในพื้นที่ทะเลทรายและพื้นที่กึ่งแห้งแล้งของจอร์แดนตอนใต้ ส่วนใหญ่เป็นหินหลวมๆหรือก้อนหินที่ไม่มีการสกัดหรือแปรรูปเป็นพิเศษ มีการเรียงหินเหล่านี้ขึ้นเป็นกำแพง อาจมีการถมดินหรือเศษหินเล็กๆ เพื่อให้มันคงขึ้นบ้าง แต่โดยรวมแล้วไม่ได้มีการใช้วัสดุประสานอย่างเช่นปูนซีเมนต์หรือดินเหนียว อย่างที่พบในกำแพงยุคหลังๆ
ขนาดเมื่อแรกสร้าง ความสูงคาดการณ์ว่ากำแพงนี้เมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วมีความสูงประมาณ 1 เมตร หรือประมาณ 3 ฟุต ความกว้างมีความกว้างประมาณ 0.5 เมตร หรือราว 1.5 ฟุต หมายเหตุ ด้วยขนาดเท่านี้ทำให้เห็นได้ชัดว่ากำแพงนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์หลักในการป้องกันทางทหารแบบกำแพงเมืองป้อมปราการขนาดใหญ่ แต่น่าจะทำหน้าที่เป็นเครื่องหมายแบ่งเขต หรือขวางการกลางเคลื่อนที่บางประเภท ขนาดในปัจจุบัน ในปัจจุบันกำแพง Khatt Shebib เหลือเป็นซากปรักหักพังเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากกาลเวลาสภาพอากาศการกัดเซาะและกิจกรรมของมนุษย์ทำให้หินกระจัดกระจายและกำแพงทรุดโทรมลง บางส่วนอาจเหลือเพียงแนวหินที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นดิน หรือเป็นแนวเนินดินเตี้ยๆที่เกิดจากการทับถมของหินและเศษดิน ความยาว นี่คือลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของ Khatt Shebib คือความยาวมหาศาลของมัน ความยาวที่ระบุแตกต่างกันไปในแต่ละแหล่งข้อมูล แต่โดยทั่วไปอยู่ระหว่าง 106 ถึง 150 กิโลเมตร หรือประมาณ 66 ถึง 93 ไมล์ ความยาวนี้ทำให้ Khatt Shebib เป็นหนึ่งในโครงสร้างเชิงเส้นที่ยาวที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นในโลก และเป็นแหล่งโบราณคดีเชิงเส้นที่สำคัญที่สุดในจอร์แดน ลักษณะการวางแนว กำแพงทอดยาวไปในทิศทางเหนือใต้เป็นหลัก แต่ก็มีส่วนที่คดเคี้ยวไปตามภูมิประเทศ บางส่วนมีลักษณะเป็นกำแพงคู่ขนาน ซึ่งอาจบ่งบอกถึงการใช้งานที่แตกต่างกันหรือการขยายขอบเขต นอกจากนี้ยังพบส่วนที่แยกแขนงออกไปจากแนวหลัก ซึ่งอาจเป็นเส้นทางย่อย กำแพงกั้นเพิ่มเติม หรือเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น หอคอย ตลอดแนวของกำแพง Khatt Shebib มีโครงสร้างวงกลมคล้ายหอคอยขนาดเล็กกระจายตัวอยู่เป็นระยะระยะ เส้นผ่าศูนย์กลางหอคอยเหล่านี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-4 เมตร วัตถุประสงค์ดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ นักโบราณคดีไม่เชื่อว่าหอคอยเหล่านี้มีวัตถุประสงค์ทางทหาร แต่คาดว่าอาจเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว จุดสังเกตการณ์หรือที่เก็บของสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานกำแพงนั่นเอง การรวมกันของความยาวมหาศาล วัสดุที่เรียบง่าย แต่มีโครงสร้างเสริมอย่างหอคอยทำให้ Khatt Shebib เป็นแหล่งโบราณคดีที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยปริศนาที่รอการไขคำตอบต่อไปนั่นเองครับ
อายุและวัตถุประสงค์ที่ยังเป็นปริศนาของ Khatt Shebib Khatt Shebib ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดของจอร์แดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอายุที่แท้จริงและวัตถุประสงค์ในการสร้างกำแพงและโครงสร้างที่เกี่ยวข้องนี้ ปริศนาเรื่องอายุ การระบุอายุที่แน่นอนของ Khatt Shebib เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก เนื่องจากกำแพงสร้างจากหินที่เก็บได้ในพื้นที่ โดยไม่มีวัสดุประสานอินทรีย์ที่สามารถใช้การหาอายุด้วยคาร์บอนเป็นต้นได้ นักโบราณคดีจึงต้องอาศัยหลักฐานทางอ้อม และการวิเคราะห์บริบท ซึ่งนำไปสู่การถกเถียงและสมมุติฐานที่หลากหลาย ยุคเหล็ก Iron Age บางทฤษฎีเสนอว่า Khatt Shebib อาจสร้างขึ้นในช่วงยุคเหล็ก ประมาณ 1,200 ถึง 539 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานและอาณาจักรในภูมิภาค ยุคนาบาเทเนียน Period อีกสมมุติฐานหนึ่ง ชี้ไปที่ยุคนาบาเทเนียน ประมาณ 312 ถึง 106 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง และมีอิทธิพลในการควบคุมเส้นทางการค้าในทะเลทราย และบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ยุคโรมันหรือไบแซนไทน์มีความเป็นไปได้เช่นกันว่า อาจถูกสร้างหรือใช้งานในช่วงการปกครองของโรมันหรือไบแซนไทน์ประมาณ 63 ปีก่อนคริสตกาลถึงคศ 636 ซึ่งมีการสร้างป้อมปราการและโครงสร้างควบคุมเขตแดนจำนวนมากในภูมิภาค ยุคอุมัยยะห์บางคนเสนอว่าอาจมาจากยุคอิสลามตอนต้น โดยเฉพาะในยุคอุมัยยะห์คศ 661 ถึง 750 ซึ่งมีการขยายอิทธิพลและต้องการจะกำหนดขอบเขต ยุคก่อนประวัติศาสตร์ การวิจัยล่าสุดที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคนิคการหาอายุด้วยแสง หรือ optical dating หรือ optically stimulated luminescence PSL ซึ่งเป็นวิธีการหาอายุของตะกอนหรือวัสดุที่มีแร่ธาตุที่สัมผัสกับแสงแดดครั้งสุดท้าย ได้ให้หลักฐานที่สนับสนุนความเป็นไปได้ว่า Khatt Shebib อาจมีต้นกำเนิดที่เก่าแก่กว่าที่คิดไว้มาก อาจย้อนกลับไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ เช่น ยุคหินใหม่ หรือยุคสำริด หากเป็นจริงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการทางสังคม และการตั้งถิ่นฐานในจอร์แดนอย่างมาก ความหลากหลายของสมมติฐานเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่าการระบุอายุยังคงเป็นเรื่องที่ต้องมีการวิจัยและค้นคว้าเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ปริศนาเรื่องวัตถุประสงค์ นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่นักโบราณคดีพยายามหาคำตอบ Khatt Shebib ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร ด้วยความสูงเพียง 1 เมตร และความกว้างครึ่งเมตร กำแพงนี้ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นป้อมปราการป้องกันการรุกรานทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิชาการจึงได้เสนอสมมุติฐานที่หลากหลาย โดยเน้นไปที่การจัดการทรัพยากร การควบคุมการเคลื่อนที่ หรือวัตถุประสงค์ทางสังคมและเศรษฐกิจ การแบ่งเขตแดนและการจัดการที่ดิน แบ่งแยกพื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่เลี้ยงสัตว์ สมมติฐานที่แพร่หลายที่สุดคือการใช้เป็นพรมแดน หรือเครื่องหมายแบ่งเขตแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในระหว่างพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกของชุมชนเกษตรกรรม กับพื้นที่เลี้ยงสัตว์ของกลุ่มชนเร่ร่อน หรือชนกึ่งเร่ร่อน สมิธโนเดียกรุ๊ป
กำแพงนี้อาจจะช่วยควบคุมและจำกัดการเข้าถึงของฝูงสัตว์ไม่ให้เข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตร การกำหนดกรรมสิทธิ์ทางที่ดิน อาจใช้เป็นเครื่องหมายแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน หรือการแบ่งเขตอิทธิพลระหว่างกลุ่มชนหรือเผ่าต่างๆ การควบคุมการเข้าถึงแหล่งทรัพยากร อาจจะเกี่ยวข้องกับการควบคุมการเข้าถึงแหล่งน้ำ แหล่งทุ่งหญ้าหรือเส้นทางสำคัญบางอย่าง การควบคุมการเคลื่อนย้ายของปศุสัตว์หรือ livestock กำแพงนี้อาจจะถูกใช้เพื่อนำทาง หรือควบคุมการเคลื่อนที่ของฝูงสัตว์ เช่น แกะหรือแพะ ในระหว่างการอพยพย้ายถิ่นตามฤดูกาล หรือเพื่อแยกฝูงสัตว์ออกจากพื้นที่อันตรายที่พายุทางทรายกำลังจะเข้ามาถล่มเส้นทางการค้าหรือการสื่อสาร Trade หรือ Route or Communication บางทฤษฎีเสนอว่า Khatt Shebib อาจเชื่อมโยงกับเส้นทางค้าโบราณ หรืออาจทำหน้าที่เป็นเส้นทางเดินทางบกเพื่อการค้าสินค้าในภูมิภาค หอคอยที่อยู่ตามแนวกำแพง อาจจะทำหน้าที่เป็นสถานีส่งสัญญาณหรือจุดพักสำหรับผู้เดินทางและพ่อค้า วัตถุประสงค์ทางสังคมและพิธีกรรม แม้จะไม่ใช่ทฤษฎีหลัก แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่า กำแพงอาจจะมีบทบาทบางอย่างในพิธีกรรม หรือการแสดงออกทางสังคมของชุมชนที่สร้างขึ้น คล้ายกับโครงสร้างเชิงเส้นขนาดใหญ่อื่น ที่พบทั่วโลก การใช้งานโดยชนกึ่งเร่ร่อน มีการศึกษาที่เน้นย้ำว่าผู้สร้างและผู้ใช้ Khatt Shebib อาจเป็นชนกึ่งเร่ร่อนที่ใช้ชีวิตด้วยการเลี้ยงสัตว์และการทำเกษตร ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง กำแพงนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบการจัดการภูมิทัศน์ที่ซับซ้อนของพวกเขา เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างยั่งยืน
ปริศนาเกี่ยวกับอายุและวัตถุประสงค์ของ Khatt Shebib ยังคงเป็นแรงผลักดันสำคัญในการวิจัยและสำรวจทางโบราณคดีในจอร์แดน การค้นพบใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การหาอายุด้วยแสง และการทำแผนที่ทางอากาศ จะช่วยไขความลับของโครงสร้างอันลึกลับนี้ได้ในอนาคต การวิจัยและอนาคตของ Khatt Shebib Khatt Shebib ยังคงเป็นแหล่งโบราณคดีที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยปริศนาทำให้มีการวิจัยและสำรวจอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้เพื่อไขความลับที่ซ่อนอยู่ วิธีการวิจัยหลักในปัจจุบัน โบราณคดีทางอากาศ นี่คือหัวใจสำคัญของการศึกษา Khatt Shebib เนื่องจากความยาวมหาศาลและลักษณะที่ทอดยาวไปตามภูมิประเทศทำให้ยากต่อการสำรวจทั้งหมดจากพื้นดิน
ภาพถ่ายดาวเทียมและโดรน การใช้ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง เช่น Google Earth Bing Maps และการสำรวจด้วยโดรน UAVs Unmanned Aerial Vehicle ช่วยให้นักวิจัยสามารถทำแผนที่อย่างแม่นยำ ระบุแนวของกำแพง หอคอย และโครงสร้างที่เกี่ยวข้องได้อย่างละเอียด ระบุขอบเขตและรูปแบบ เห็นภาพรวมของเครือข่ายกำแพง จุดที่กำแพงคู่ขนานกัน หรือส่วนที่แยกแขนงออกไป ค้นพบโครงสร้างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เนื่องจากสภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศ บางส่วนของกำแพงอาจถูกบดบัง แต่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากมุมสูง LiDAR Light Detection and Ranging เทคโนโลยี LiDAR ที่ติดตั้งบนเครื่องบินหรือโดรน สามารถสร้างแบบจำลองภูมิประเทศ 3 มิติได้อย่างละเอียด แม้จะอยู่ใต้พืชพันธุ์หรือพื้นผิวทราย ซึ่งช่วยในการระบุโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ การสำรวจภาคพื้นดิน แม้ว่าการสำรวจทางอากาศจะสำคัญ แต่การสำรวจภาคพื้นดินก็ยังคงจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทางอากาศ เข้าไปตรวจสอบลักษณะของกำแพง หอคอย และวัสดุก่อสร้างในพื้นที่จริง บันทึกรายละเอียดทางกายภาพ วัดขนาดที่แม่นยำ บันทึกชนิดของหิน แล้วสังเกตการจัดเรียงหิน ค้นหาหลักฐานที่ตกหล่น ค้นหาสิ่งประดิษฐ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจหลงเหลืออยู่ในบริเวณใกล้เคียงกำแพง ซึ่งจะช่วยในการหาอายุ หรือทำความเข้าใจการใช้งาน การหาอายุทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากไม่มีวัสดุอินทรีย์ที่เหมาะกับการหาอายุด้วยคาร์บอน นักวิจัยจึงหันไปใช้เทคนิคอื่น Optical Dating Optically Stimulated Luminescence OSL นี่คือเทคนิคที่น่าสนใจและถูกนำมาใช้มากขึ้นสำหรับ Khatt Shebib OSL จะหาอายุของตะกอนหรือเม็ดทราย โดยการวัดปริมาณพลังงานที่สะสมอยู่ในผลึกแร่ หลังจากที่มันสัมผัสกับแสงแดดครั้งสุดท้าย การวิจัยโดยใช้ OSL ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ได้ให้หลักฐานที่บ่งชี้ว่า Khatt Shebib อาจมีอายุเก่าแก่กว่าที่คิดไว้มาก อาจย้อนกลับไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งหากได้รับการยืนยันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจอย่างสิ้นเชิง Thermoluminescence Dating TLD คล้ายกับ OSL แต่ใช้กับวัสดุที่ถูกความร้อน การวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม การศึกษาภูมิประเทศโบราณ Paleolandscape และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอดีต สามารถช่วยให้นักวิจัยเข้าใจสภาพแวดล้อมที่ผู้สร้างกำแพง อาศัยอยู่และอิทธิพลของสภาพแวดล้อม ต่อการตัดสินใจสร้างและใช้งานกำแพง โครงการวิจัยและความร่วมมือระหว่างประเทศ องค์กรและสถาบันโบราณคดีหลายแห่ง ได้จัดตั้งโครงการเพื่อศึกษา Khatt Shebib รวมถึงแหล่งโบราณคดีเชิงศิลป์อื่น ๆ ในภูมิภาค Archaeological Area Atlas of Jordan AAAJ โครงการนี้เป็นผู้บุกเบิกในการใช้ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อบันทึกและศึกษาแหล่งโบราณคดีในจอร์แดน ซึ่ง Khatt Shebib เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก โครงการวิจัยจากมหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆ นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกกำลังทำงานร่วมกับกรมโบราณคดีของจอร์แดน เพื่อดำเนินงานภาคสนาม วิเคราะห์ข้อมูล และเผยแพร่ผลการวิจัย อนาคตของการวิจัย อนาคตของการศึกษาคอเชบิบดูมีแนวโน้มที่ดีและน่าตื่นเต้น การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้น การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของไลดาร์ โดรน และการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง จะช่วยให้การทำแผนที่และการค้นพบโครงสร้างใหม่ๆ เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น การยืนยันอายุที่แท้จริง หากผลการหาอายุด้วย OSL ที่ชี้ไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้รับการยืนยันจากหลักฐานเพิ่มเติม จะเป็นการเปิดบทใหม่ในการทำความเข้าใจ การพัฒนาสังคม และเทคโนโลยีของมนุษย์ในภูมิภาคนี้ การอนุรักษ์และการบริหารจัดการ เมื่อความเข้าใจเกี่ยวกับคอเชวีเพิ่มขึ้น การวางแผนสำหรับการอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีที่สำคัญนี้ก็จะมีความสำคัญตามมา เพื่อปกป้องจากการกัดเซาะตามธรรมชาติ และการรบกวนของมนุษย์ การเผยแพร่ความรู้ การนำเสนอผลการวิจัยสู่สาธารณชน ผ่านบทความ หนังสือ สารคดี และสื่อดิจิทัล จะช่วยเพิ่มความตระหนักและความสนใจในมรดกทางการวัฒนธรรม อันล้ำค่านี้ คอเชบิบ เป็นเครื่องเตือนสมอยว่ายังมีปริศนาโบราณคดีอีกมากมาย ที่รอการค้นพบ และเทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังช่วยให้นักวิจัยเข้าใกล้คำตอบมากขึ้นเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ